ธนาคารเอาเปรียบดอกเบี้ยเงินกู้กับเงินฝากเนี่ยต่างกันถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับสิงคโปร์เนี่ยที่ต่างกันแค่ สองเปอร์เซ็นต์ จริงหรือเปล่ามาดูกัน ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าเงินกู้เนี่ยเปรียบเสมือนสินค้าเนาะและดอกเบี้ยเนี่ยก็คือราคาสินค้า ถ้าต้นทุนสูง เพราะฉะนั้นราคาก็ต้องสูงตามด้วย แล้วต้นทุนของธนาคารมีอะไรบ้างไปดูกัน หนึ่ง ต้นทุนจากหนี้ตอนวิกฤตต้มยำกุ้ง ซึ่งตอนนี้เราเป็นหนี้อยู่ถึงหกแสนล้านบาทเลยทีเดียว และมีการเก็บเงินจากเงินฝากทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ และมีการเก็บเข้าสถาบันคุ้มครองเงินฝากอีก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้คือต้นทุนอันแรกที่ต้องมีแล้วนะสองคือต้นทุนความเสี่ยงในการปล่อยสินเชื่อ ซึ่งบ้านเราเนี่ยจะปล่อยให้กับ เอส เอ็ม อี มากกว่ารายใหญ่ ในขณะที่ต่างประเทศอย่างสิงคโปร์หรือว่าเกาหลีใต้เนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นธุรกิจขนาดใหญ่น้อยมากๆที่เป็น เอส เอ็ม อี เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนของความเสี่ยงตรงนี้ธนาคารบ้านเราสูงกว่าต่างประเทศ สาม คือต้นทุนจากการดำเนินงานทั้งดอกเบี้ยที่จ่ายให้กับคนที่มาฝากเงิน ซึ่งปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เนาะรวมไปถึงค่าพนักงาน ค่าดูแลตู้ เอ ที เอ็ม และ network ต่างๆ และค่าใช้จ่ายอื่นรวมถึงค่าใช้จ่ายการบริหารเงินสดด้วย อันนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายของธนาคารนะ ซึ่งตัวเลขทั้งหลายทั้งปวงนี้พอมารวมๆกันแล้วเนี่ยส่วนต่างจะอยู่กันที่แค่ สามเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง หรือพูดง่ายๆว่าใน หนึ่งร้อย บาทเนี่ยธนาคารจะได้กำไรประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ แค่นั้น ซึ่งถามว่าเยอะไหมเอาจริงๆก็ไม่ได้เยอะถ้าเทียบกับธุรกิจอื่นๆ แต่ว่าตัวเลขมันดูสูงแค่นั้นเองคำถามคือและธนาคารจะมีการผ่อนปลนตรงนี้เพื่อช่วยเหลือประชาชนดีไหมพี่กิตก็ต้องบอกว่าดีนะ เพราะว่าพี่กิตก็อยากให้ดอกเบี้ยลดเหมือนกัน แต่มีข้อแม้ว่าอย่าให้นานเกินไป เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ธุรกิจธนาคารบ้านเรามีปัญหาหรือประสบความขาดทุนเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่ธนาคารเจ๊งนะ แต่มันจะเจ๊งกันทั้งประเทศเลยทีเดียว อาจจะรุนแรงกว่าต้มยำกุ้งครั้งแรกด้วยซ้ำเพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงกับกรณีนี้ลองแสดงความคิดเห็นดู